ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับช่อง
บ่อยๆที่เห็นเขาเดินผ่านมาและทักทา
กอตอแชนแนลนะครับ วันนี้ จะมาดูว่า
ย แต่เธอทำเฉยๆไม่เคยยิ้มและพูดจา
ปลาดุกนะครับ 2 เดือนนะครับ 2 เดือน 5 วันนะครับ
แต่สิ่งที่ฟ้องว่ามัน
ก็
ไม่จริงคือสายตา
ลูกปลาก็แข็งแรงดีนะครับ ช่วงนี้
สบตากันทุกครั้ง
จะมีฝนช่วง
ก็เป็นเธอที่หวั่นไหว
เย็นๆครับก็
เจ็บปวดรู้ไหมที่ได้รู้ความเป็นจริง
ลูกก็ประมาณ หัวแม่เท้านะครับ
ว่าเธอนั้นไม่เคยจะลืม
เป็นพันธุ์ปลาดุกรัสเซียนะครับ
และยังรักเขามากมายเจ็บปวดทุกครั้งแต่ต้องทนดูเรื่อยไป จะห้ามได้อย่างไร กับเขาคนที่เธอไม่ลืม
ลูกปลาก็ประมาณ 450 ตัวครับ ก็ถามว่า
ตั้งแต่เมื่อฉันและเธอตกลงมาคบกัน
เร็วไหมก็ เร็วอยู่ครับ
แค่ตัวเธอเท่านั้น เท่าที่ฉันครอบครองได้ แต่สิ่งที่ฉันต้องการจากเธอคือหัวใจ แต่จะทำยังไง ให้เธอลืมเขาคนนั้น อยากเก็บเขาไว้
ก็จะประมาณนี้นะครับ
คงไม่ฟื้นหัวใจเธอ ไม่ต้องการอะไรจากเธอ เธอต้องฝืนใจให้กัน อยากเก็บเขาไว้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับ
จะรู้ไว้เท่านั้น
อาทิตย์หนึ่งนะครับก็เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งครับ ก็
ว่าฉันเป็นตัวจริง
น้ำที่ว่า
ของเธอ
เสียนะครับก็ที่ว่าเหม็นก็จะไปเอา
ฉันนั้นหวังว่าคงต้องมี
น้ำ รดต้นไม้นะครับ
วันหนึ่ง ที่เวลาจะคอยเยียวยาให้เธอหายดี
เอาไป ทุกอย่างนะครับทางการเกษตรนะครับ ก็จะไป รดผักนะครับ
แต่คงจะคอยนานมากไปจิตใจมันเลยบางลงทุกที
ผักบุ้งอะไรก็ว่าไปนะครับ พริกนะครับ
รู้บ้างหรือเปล่า
แก้วมังกรหรือว่า
ฉันเป็นอย่างไร
มะนาวนะครับ ก็ รดได้นะครับ เพราะว่าเป็น เหมือนกับว่าเป็นปุ๋ย
ตั้งแต่เมื่อฉันและเธอตกลงมาคบกัน
น้ำครับ
แค่ตัวเธอเท่านั้น เท่าที่ฉันครอบครองได้ แต่สิ่งที่ฉันต้องการจากเธอคือหัวใจ
ช่วงนี้ก็อาหารก็
แต่จะทำยังไง
เมื่อก่อนครับแรกๆก็ประมาณ
ให้เธอลืมเขาคน นั้น อยากเก็บเขาไว้
1 กำมือนะครับ ช่วงเช้าช่วงเย็นก็1กำมือ
คงไม่ฝืนหัวใจเธอ
ช่วงนี้ก็ประมาณ
ไม่ต้องการอะไรจากเธอ
6 ถึง 7กำมือนะครับ
เธอต้องฝืนใจให้กัน
เพราะว่า เรื่องใหญ่แล้วครับก็
อยากเก็บเขาไว้
จะกินเยอะหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ช่วงนี้
จะรู้ไว้เท่านั้น ว่าฉันเป็นตัวจริง
ช่วงนี้อากาศ นะครับช่วงนี้ก็แสงแดดมีครับช่วงนี้
ของเธอ อยากเก็บเขาไว้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน จะรู้ไว้เท่านั้น ว่าฉันเป็นตัวจริง
ครับ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำคลิป
ของเธอ
ต่อไปนะครับครับ ใครที่ยังไม่ติดตามครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเรานะครับ ช่องใหม่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ